แห่ให้กำลังใจวินัย ไกรบุตรถูกพันเป็นมัมมี่อีกครั้งเข้ารับการบำบัด อดทนต่อสู้กับโรคตุ่มน้ำพองที่อาการขึ้นขึ้นลงลงมาตั้งแต่กลางปี 2562 แล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงมากฝีมืออย่างเมฆวินัย ไกรบุตรที่ได้รับกำลังใจจากครอบครัวนะคะคนรอบข้างและบรรดาแฟนละครค่ะอย่างท่วมท้นซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ไม่ย่อท้อค่ะเดินหน้ารักษาตัวเองพร้อมออกกำลังกายดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ล่าสุดเมฆวินัยนั้นก็ได้เผยภาพถูกผ้าพันเต็มหน้าเลยล่ะค่ะพร้อมกับอัปเดตอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพองนะคะว่ามาบำบัดครับอย่าตกใจกันนะเรามาทำอะไรที่นี่ฮ่าฮ่าฮ่ามากันสองคนตายายตีห้าเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่เราต้องสู้กับมันครอบครัวไกรบุตรขอเป็นกำลังใจให้นักสู้ทุกคนบนถนนสายนี้อย่าไปกลัวครับ #เราจะไม่ทิ้งกัน FC ทุกคนสู้ๆซึ่งก็มีหลายๆคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับพี่เมฆเพียบเลยล่ะค่ะบอกให้สู้ๆหายป่วยจากโรคร้ายนี้ในเร็ววันนะคะทางเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะส่งให้พี่เมฆสู้ๆนะคะและถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ